สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชนัทนะคะ ช่อง Healer by Nattanan Punsuk9159 นะคะ วันนี้โค้ชก็มาไลฟ์ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ กดติดตามโค้ชมาครบ 1,000 ซับแล้วนะคะ ก็ดีใจนะคะทำคลิปเต็มๆมาก็ 3 เดือน 3 เดือนกว่าๆเลยนะคะ ตั้งแต่วันแม่ 12 สิงหานะที่ลงคลิป ต่อเนื่องกัน ตอนนี้ก็ มันสำคัญนะคะที่ว่ามีคนติดตามเยอะ รู้สึกดีนะคะมันเป้าหมายของเราทำ YouTube ก็เราต้องการคนติดตามนะคะ แต่ ที่นอกเหนือกว่านั้นโค้ชต้องการให้คนที่ติดตามโค้ชได้ ผลประโยชน์ได้เติบโต ทางความคิดทางจิตวิญญาณของทุกๆท่านด้วยนะคะมันเป็นโค้ชต้องการให้การที่โค้ช มี คลิปทำช่อง YouTube มานี่เพื่อเป็นความสุขเพื่อเพื่อนๆได้ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ได้ ประโยชน์จาก การ รับชมเหมือนทำดูดวงดูทำคลิปเนี่ยมันจริงๆแล้วก็ โค้ชก็จะสอดแทรก สาระความรู้ การตื่นรู้ ใส่ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะเหมือนหมายถึงว่าดูแล้วมันต้องได้มากกว่าที่เราดูดวงทั่วๆไปนะคะมันเหมือนหมายถึงว่า ดูดวงเพื่อ การตื่นรู้เพื่อการเติบโตเพื่อ การที่เราจะได้เปลี่ยนตัวตนของเรา ได้รู้เท่าทัน ตัวเราเองเนี่ยค่ะได้ดูภายในของเรานี่คือหลักใหญ่ใจความ ของโค้ชนะคะที่มาทำช่อง จริงๆแล้วก็ ดูดวงอ่ะมันก็คือส่วนหนึ่งเป็น 10% นะคะจริงๆแล้ว 10% นะคะที่ มันตรงก็ดีไม่ตรงก็ ถือว่ามันบางครั้งก็เราอาจจะไม่ พลังงานของโค้ชกับคุณอาจจะไม่ตรงกันก็เป็นไปได้หมดแต่จริงๆแล้วก็อยากให้เพื่อนๆดูดวงเพื่อ เช็คดู ความน่าจะเป็นแต่จริงๆแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกิดจากตัวเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะ เปลี่ยนตัวตนเราเป็นคนใหม่มันก็ต้องเริ่มจากภายในของเราเองนะคะ ที่โค้ชดูให้คุณถ้าคุณไม่เปลี่ยน คำทำนายดีบ้าง บอกเตือนบ้างหรือว่าอย่างไรถ้าคุณไม่ได้เอาไปเปลี่ยนแปลงไปปรับปรุงใช้มันก็ ได้ประโยชน์บ้าง แต่มันก็คงไม่เต็มที่ ถ้าเป็นไปได้ คุณก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวคุณนะคะ เปลี่ยน ความคิด เปลี่ยนการกระทำ เปลี่ยนคำพูด ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะทำให้ชีวิตของ FC ทุกๆท่าน เป็นการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นนะคะ มันต้องมีความรู้เหมือนกับโค้ชจะบอกที่เราคุยกันนี่มันเป็นความรู้ ให้เป็นความรู้นะคะ ที่ทำคลิปออกมาแต่ละคลิป เหมือนการที่รักตัวเองทำไมมันสำคัญเนี่ย มันสำคัญที่ ทำให้เราใช้ชีวิตง่าย จากที่ว่าเรามีความรู้ไง พอเรารักตัวเองนี่เราก็จะ มันเข้าดูภายในใจของตัวเราเองว่าตอนนี้เรากำลังคิด กับตัวเองอย่างไร เรากำลังคิดกับผู้อื่นอย่างไร เรากำลังคิดกับคนในครอบครัวอย่างไรในครอบครัวของเรามีตั้งแต่ ลูก พ่อแม่ สามีภรรยาเนี่ยเราต้องคิดสิ่งนี้นะคะมันต้องสอดส่องกายใจของเราเนี่ยเราคิดอย่างไรกับพวกเขา มันบางครั้งเราไม่ค่อยเข้าใจกันนะลูกวัยรุ่นกับเราอย่างนี้ค่ะ ลูกวัยรุ่นเขาก็ มองว่าคำเตือนของเรามันบางทีก็เป็นสิ่งน่ารำคาญ บางครั้งเราก็ต้อง อย่าเตือนตรงๆนะโค้ชก็ผ่านมาแล้วนะผ่านอะไรที่ยุ่งยากกับลูกวัยรุ่นนี่ผ่านมันเยอะมากมัน ทำให้เรามีปัญหาโค้ชก็มีปัญหาแล้วไม่ใช่ว่า FC นะคะโค้ชมีปัญหากับลูกกับอะไรอย่างเงี้ยกับในครอบครัวเนี่ย เหมือนเราเอาแต่ความรู้สึกของเราจนบางครั้งเราไม่ได้มองว่าเขารู้สึกอย่างไรกับ ความคิดของเรา เหมือนเรากดดันตัวเองนะคะเราไม่ได้อย่างใจเราเราก็จะไปลงกับเขาเรากดดันเขาด้วยเรากดดันตัวเองด้วยว่าเรา เป็นแม่ที่ดีไม่ได้เราเป็นแม่ที่ดีได้ไหมบางทีเราเกิดการไม่ภูมิใจในตัวเองจริงๆแล้วคนเราก็ต้องฝึกเนี่ยค่ะฝึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็เราก็จะได้เผื่อแผ่ในการฝึกให้ลูกภูมิใจในตัวเขาด้วยมันเป็นการต่อเนื่องกันนะคะคนเราบางครั้งเราเอ้ยมันไม่ได้ภูมิใจในตัวเอง ทำให้เรากดดันตัวเองแล้วก็ไปกดดันเขาด้วยเนี่ยมันเป็นหลักใหญ่ที่ทำให้ชีวิต ของคนเรานี่มีปัญหาสิ่งนี้อยู่นะคะ ในครอบครัวแล้วก็ชีวิตรักก็เหมือนกันนะคะครอบครัวแฟนก็เหมือนกัน การที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยการที่เราให้ สามีให้ภรรยาบางครั้ง แล้วแต่เขาจะว่าอะไรเราก็ออหอบอกเขาไปทุกอย่างบางครั้งทำให้เราเก็บกดอยู่ภายในว่าทำไมเราไม่เคย แสดงความคิดเห็นได้เลยบางครั้งเราก็ต้องฝึกนะคะไม่ใช่ว่าเขาว่าอะไรเราก็ว่าตามนั้นเราต้องฝึก มีความคิดของเราเองบ้าง มันจะทำให้เราไม่เครียดเกินไปกับการใช้ชีวิตคู่ ก็เราต้องมีความคิดเป็นตัวของเราเอง เราต้องทำสิ่งเป็นหาจุดที่ว่ามีความสุขของเราเองที่ไม่ต้องทำร่วมกับครอบครัว ไม่ต้องทำร่วมกับลูก ไม่ต้องทำร่วมกับสามีก็ได้ แล้วก็เรามีส่วนที่ว่ามาทำร่วมกันเป็นครอบครัวลูกเราพ่อแม่ลูกอย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะทุกคนต่างแยกย้ายไปมี ทำสิ่งที่ชอบของตัวเอง สามีก็มีสิ่งที่เขาชอบ ลูกก็ต้องมีสิ่งที่เขาชอบ เราก็มีสิ่งที่เราชอบ นี่คือ ทำให้ครอบครัวเราจะไม่เคร่งเครียดจนเกินไปนะคะ บางครั้งเราจะไม่ต้องเข้าไป ส่วนกับ ชีวิตของเขาเสียจนตลอดเวลา ทั้งลูกทั้งสามีทั้งภรรยาก็เหมือนกันนะคะ คนทุกคนต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองบ้างต้องมีเวลาเป็นของเขามีส่วนตัว มีโลกของเขาบ้าง เหมือนเราก็ต้องการมีโลกของเราบ้าง อันนี้ค่ะ มันทำให้การใช้ชีวิตครอบครัวของเราจะไปง่ายขึ้น มันชื่อช่องของโค้ชเนี่ย Healer เมื่อก่อนหน้านี้มันเป็นความรักความรู้คู่กับดวงนะคะ เหมือนโค้ชก็ต้องการให้คนเราทุกสถานะความสัมพันธ์นะคะ ต้องมีความรู้ก่อนนะคะ ถึงความรักของเราจะไปรอด ตั้งแต่เนี่ยเหมือนที่โค้ชพูดเมื่อกี้ว่าลูกสามีภรรยาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงสิ่งใดก็แล้วแต่ ถ้าเรารักทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีความรักตรงนี้ที่มารวมกัน มันเป็นสังคม ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ มันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วต้องมีความรู้ในการจัดการตรงนี้ เหมือนกับ การเราช่วยเพื่อน เราช่วยญาติอะไรมากเกินไป ช่วยพ่อแม่ฝั่งเขาฝั่งเราบางทีมันก็เกิดการเหลื่อมล้ำกันขึ้นมา เราก็ต้องมีจุดพอดีกันนะคะ ไม่มากไปไม่น้อยไป เหมือนบางคนเหมือนโค้ชก็เคยดูตามที่เขา ตาม YouTube เยอะแยะที่เขาบอกว่าเขาให้ครอบครัวมากจนเกินไปเมื่อถึงเวลาจุดหนึ่ง ครอบครัวก็ไม่เห็นค่าเขา นี่คือ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมันเป็นมาสอนมันเป็นความรู้มาสอนพวกเราได้เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเหตุการณ์รอบตัวเรานะคะ โค้ชก็ดีใจนะคะที่ได้มาทำคลิป YouTube ถ่ายทอดความรู้ ความรัก แบ่งปันความเข้าใจ แบ่งปัน ช่องทางการเปลี่ยนแปลงตัวเรา ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเป็นความสุข ที่เราหาได้ด้วยตัวของเราเองนะคะเราไม่จำเป็นว่า เราจะต้อง ลูกเราต้องเรียนเก่งลูกเราต้องสวย ลูกเราต้องหล่อสามีเราต้องดีทุกสิ่งทุกอย่างมันจริงไม่ใช่นะคะ เราไม่ต้องดีพร้อมคนเรา เองไม่ต้องเราก็ยังไม่ได้ดีพร้อมแล้วเราไม่ต้องการให้ อันนี้คนในครอบครัวเราต้องดีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อไหร่เพียงแต่ว่า ให้เขามีความสุขความสุขคือ มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นการตั้งต้นของชีวิต การรักตัวเองเป็นศาสตร์ตั้งต้นของชีวิตที่ทำให้เรา ใช้ชีวิตง่าย ใช้ชีวิตโดยที่ผิดพลาด อาจจะได้ทุกข์ได้แต่มันจะฟื้นตัวไวรู้ตัวไวนี่ไม่ใช่ว่าคนเราจะไม่ทุกข์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ความทุกข์เรามันเป็นสิ่งที่คนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพียงแต่เรารู้ว่าเรากำลังทุกข์เราแค่รู้เท่าทันให้ไวขึ้น เราจะปรับตัวเอง โค้ชก็ไม่ได้เป็นคนพิเศษ กว่า FC ทุกๆท่านนะคะทุกก็จะมีความทุกข์ทุกนั่นทุกนี่ก็ยังมีอยู่ เพียงแต่เรารู้ไวขึ้น เราก็จะจัดการกับความคิดความรู้สึกของเราได้ไวขึ้นแค่นั้นเองนะคะ มันเป็นธรรมชาตินะของเราเกิดมาก็ ทุกข์นี่เป็นเรื่องธรรมดานะอยากให้คนคิดทุกคนคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างความทุกข์ของคนเรานี่เป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยอย่าคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัว คนเราก็กลัวความทุกข์จน ทำให้เราทุกข์กับเพราะความกลัวเนี่ยจริงๆไหมคะFC ว่าไหมคะ เราทุกข์กับกลัวจะทุกข์นู่นทุกข์นี่กลัวทุกอย่างกลัวไปหมด กลัวจนเราทุกข์เพราะความ ทุกข์เพราะความกลัว <laughs> มันเป็นสิ่งที่ ถ้าเราได้ฝึกจิตฝึกใจเราจะนิ่งมากขึ้น เราจะมองเห็นได้มากขึ้น เหมือนกับโค้ชก็ต้องการให้ทุกๆท่านนะคะ สอดส่องภายใน จิตใจของคุณนะคะก็เหมือนกับ คนเราทุกคนนะคะว่าเรามองแต่ เพื่อนๆมองแต่คน รอบตัวเราจนเราบางครั้งเราลืมว่าเรากำลังคิดสิ่งใดกับพวกเขา เรามัวแต่สอดส่องว่าเขาทำสิ่งใดเขาคิดสิ่งใดกับเรา เขาปฏิบัติอย่างไรกับเรา จนเราลืมว่าเรากำลังคิดพูดปฏิบัติสิ่งใดกับเขา เนี่ยค่ะมันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแก้ปัญหาในครอบครัวหรือปัญหาความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ต้องแก้ที่ตัวเราก่อนนะคะ มันจะ ง่ายกว่าที่เราจะไปโฟกัสแต่ ภายนอก ให้แก้จากภายในของเราทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความสุขความสำเร็จ ในชีวิตสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คนเราคาดหวังกับผู้อื่น บางครั้งก็มันทำให้เราคนเราทุกข์แต่ถ้าเราหันมาโฟกัส มา ทำตัวเราเองนี่แหละค่ะ ภายในใจของเรานี่แหละ คิด การกระทำคำพูดของเราคอยสอดส่องดูภายในของเราว่าคิด สิ่งใดอยู่ทุกข์มากไหมมีความสุขกับเรื่องใด ทุกข์ใจกับเรื่องใดก็พยายามติดตามภายในของเรา จะทำให้การใช้ชีวิต ในทุกเรื่องราวในทุกความสัมพันธ์ของเรา จะทำให้เรารอดพ้น แล้วก็ จะลดปัญหาใน ครอบครัวปัญหาสังคมรอบๆตัวเราได้นะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชก็ไม่ได้วางแผนอะไรมากนะคะ ก็พูดคุยไปในฐานะที่ว่า ดีใจนะคะได้มาทำคลิปและมีคนติดตามมี FC ติดตาม ก็ ขอเป็นความสุขไม่มากไม่น้อย ขอว่าเป็นส่วนหนึ่งเศษเสี้ยวหนึ่งที่ FC ติดตาม เป็นความสุขของเพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขกับการใช้ชีวิต รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันจิตใจของเราให้เยอะๆเข้าไว้นะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชก็ขอขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ